สวัสดีครับ มาพบกันครับรายการเที่ยวส่องพระนะครับ วันนี้เรามาเจาะลึกเหรียญสาย ชลบุรีนะครับ เป็นเกจิที่มีชื่อเสียงนะครับ หลวงปู่ม่นวัดเนินตามากนะครับ เป็นเหรียญรุ่นนะครับ รุ่นเลื่อนนะฮะเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ปี 2529 นะครับ เป็นเหรียญที่ ทำได้สวยมากนะครับ แต่เหรียญหลวงปู่ม่นแต่ละรุ่นก็ทำออกมาได้สวยงามแทบจะทุกเหรียญนะครับ เหรียญนี้เป็นมีความพิเศษตรงที่ว่า เป็นเหรียญที่ทางวัดจัดสร้างขึ้นครั้งแรกนะครับ จำนวนการจัดสร้างก็ เนื้อทองแดงนี่ก็จะ เยอะพอสมควรนะครับ อยู่ที่ 40,000 เหรียญนะครับ ก็เนื้อทองแดงนี่ก็จะมีแบ่งเป็นบล็อกธรรมดาแล้วก็บล็อกนิยมนะครับ ทางวัดก็มีการจัดสร้างอยู่มีเนื้อทองคำนะครับ 99 เหรียญเนื้อเงิน ประมาณ1,000 เหรียญนะครับ แล้วก็เนื้อนวโลหะ 2,000 เหรียญนะครับ เป็นนวโลหะก็รู้สึกว่าจะ ต่อโค้ดตัวกอไก่นะครับ แจกกรรมการประมาณนี้แหละครับเท่าที่ทราบมานะครับ เหรียญ ที่เพื่อนๆชมอยู่นี่ก็ เป็น บล็อกนิยมนะครับ บล็อกนิยมเขาแพะนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเขาแพะตรงไหนนะครับ เหรียญ นี้เดิมมากนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ก็สนนราคาก็น่าจะอยู่หลักร้อย ปลายๆนะครับ แต่ก่อนน่าจะทะยานขึ้นถึงหลักพันนะครับ นี่ฮะ ก็เป็น หันครึ่งองค์เฉียงๆนะครับ แกะพิมพ์ได้คมชัดแล้วก็สวยงามมากนะครับ ก็ จะพิมพ์จะคล้ายๆเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับ หันข้างนะฮะ เนี่ยเป็น ฉลองสมณศักดิ์นะครับ พระครู สุจินธรรมวิมลนะครับ วัดเนินตามากจัดสร้างนะครับ พ.ศ. 2529 นี่ฮะธรรมชาติตัวตัดนะครับ เหรียญนี้แท้ดูง่ายนะครับ ก็ตรงจุดที่เขาดูเป็นบล็อกนิยมไม่นิยมก็ดูที่ใต้คาง หลวงปู่นะครับ เห็นไหมฮะจะมีเป็นเส้นๆนะครับ ถ้า เหรียญไหนแตกเยอะก็คางท่านก็จะเป็น ใต้คางท่านหลวงปู่นะครับก็จะเป็นก้อนลงมาเหมือนเขาแพะเลยนะครับ อันนี้ก็น่าจะเริ่มแตกแล้วอยู่ที่ช่วงกลางๆแล้วนะครับเนี่ยตรงมีเส้นๆอย่างนี้ฮะ ก็ จะได้รับความนิยมนะครับเพราะว่าจะเป็นบล็อกท้ายๆบล็อกเริ่มจะแตกนะครับ ผมว่าก็คงน่าจะไม่เกิน หลักพันเหรียญนะครับ แต่ไม่รู้ว่ากี่พันนะครับที่เป็นบล็อกแตกนะครับ เนี่ย น่าจะหายากพอสมควรนะครับ เนี่ยพี่ๆเพื่อนๆท่านใดเจอก็ <coughs> แยกบล็อกนิยมไม่นิยมก็ดูที่คางหลวงปู่นะครับเนี่ยฮะก็อาจจะ เผื่อจะได้บล็อกนิยมมานะครับในราคาที่ไม่แพงนะครับ เพราะว่าปกติบล็อกธรรมดาเขาก็เล่นกันอยู่หลักร้อยต้นๆนะครับ นี่ฮะ โอเคครับเดี๋ยวถ้ามี เหรียญ ที่น่าสนใจผมจะมาลงคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมอีกนะครับ ขอบคุณมากครับอย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ